อนุทิน ชาญวีรกูล ผมคิดอะไรดีๆก็พูดไปไม่เห็นมีใครค้าน แต่การพูดครั้งนี้อาจจุดชนวนความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหญ่ คุณพร้อมหรือยังที่จะรับฟังความจริง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพท่านอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระแสข่าวการเสนอชื่อคุณศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย คำถามแรกที่ทุกคนอยากรู้ ได้ทาบทามคุณศุภจีแล้ว หรือยัง ท่านอนุทินตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ยังไม่ได้พูดคุยกันเลยครับ เพราะคุณศุภจีท่านอยู่ที่สหรัฐ แต่ประเด็นไม่ได้จบแค่นั้น มีคำถามตามมาว่าการประกาศชื่อคุณศุภจีก่อนหน้านี้เป็นการ มัดมือชก หรือไม่ ท่านอนุทินตอบอย่างชัดเจนว่า เป็นเรื่องภายในพรรคของผมครับ พร้อมเสริมว่า ผมคิดอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีก็คิดอย่างที่พูดว่าคุณศุภจีเป็นแคนดิเดตนายก ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมาคัดค้าน ซึ่งผมจะไปคุยกับท่านในรายละเอียดต่อไป และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม ท่านอนุทินย้ำว่าตนเองเป็นคนเปิดเผย ไม่อยากทำอะไรลับหลังประชาชนอะไรที่บอกประชาชน ได้เนิ่นๆก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคภูมิใจไทย ไม่ควรมีแคนดิเดตนายกเพียงคนเดียว เพราะการเมืองในปัจจุบันแสดงให้เห็นแล้วว่าการไม่มีตัวเลือกเลยอาจทำให้เสียโอกาสได้ ในฐานะหัวหน้าพรรคจึงต้องคิดเผื่อไว้เสมอ แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง การออกมาพูดก่อนอาจทำให้คุณศุภจีถูกวิจารณ์เนื่องจากเคยบอกว่าจะอยู่ในตำแหน่งไม่เกิน แปด เดือนท่านอนุทินแก้ต่างว่าที่ท่านบอกไม่เกิน แปด เดือนถูกต้องแล้ว เพราะรัฐบาลนี้อยู่ไม่เกิน แปด เดือนอยู่แล้ว และในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องรวบรวมผู้ที่มีความสามารถซื่อสัตย์สุจริต และมีประสบการณ์เข้ามาทำงานให้บ้านเมือง และการเชิญคณะรัฐมนตรีชุดนี้มาทำงานไม่มีใครตอบรับตนตั้งแต่แรกแต่ต้องตื้อโน้มน้าวให้เขาเห็นแก่ชาติบ้านเมืองขออย่าเอาคำพูดเหล่านี้มากล่อมหรือบีบให้พอ วกเขากลัวจนไม่กล้ากลับมาอีก เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวสสจากพรรคเพื่อไทยมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทย ในการเลือกตั้งครั้งหน้าท่านอนุทินตอบอย่างติดตลกว่าตอนพวกตนเป็นเด็กๆมีคำกล่าวว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกส่วนเรื่องการประเมินจำนวนสสที่พรรคภูมิใจไทยจะได้รับในการเลือกตั้งครั้งหน้าท่านอนุทินกล่าวว่ายังไม่ได้คิดขนาดนั้น ขอคิดในภาพรวมและนโยบายการหาเสียงก่อน คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้หลังการเลือกตั้งพรรคภูมิใจไทยสามารถจับมือกับทุกพรรคได้หรือไม่ท่านอนุทินยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยมีจุดยืนที่แน่วแน่ และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจเมื่อถูกถามถึงกรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มองว่าการเปิดตัวแคนดิเดตเร็วไปจะทำให้เสียเปรียบท่านอนุทินตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าก็พรรคใครพรรคมัน พรรคท่านผมไม่เคยไปยุ่งพรรคผมท่านก็อย่ามายุ่งเท่านั้นเอง ประเด็นนี้อาจจุดประกายความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองคุณคิดว่าการเปิดตัวแคนดิเดตนายกเร็วเกินไปเป็นข้อเสียจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองที่แต่ละพรรคมีสิทธิ์เลือกใช้และคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการที่ท่านอนุทินตอบโต้ความคิดเห็นของนายอภิสิทธิ์อย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง